สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมมาเล่นเกม Goofy Tower Defense นั่นเองเล่นกับเพื่อนผม 4 คน 4 คน
Failure, failure, you're still a failure.
4 คนนี้เขาพอเก่งอยู่แต่ผมก็แพ้
Failure, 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 failure. Steven, failure.
ซึ่งผมแพ้ ผมกำลังกลับมาที่ล็อบบี้แล้วครับ ผมจะมาโชว์ตัวแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ตัวธรรมดาที่สุดก็คือไอตัวนี่บอลโลสซึ่งทุกคนก็จะได้ไอตัวนี้เป็นตัวแรกเลย ซึ่งถ้าทุกคนอยากจะได้ตัว rare ๆบางตัวมันต้องไปเอา achievement Top Secret หรืออะไรต่างๆมากมาย หลายอย่างมากครับ แต่ท่านผู้ชมต้องทำได้แน่ ซึ่งผมมีหลายอย่างเลยครับ นี่คือ Lambo Jack Top G Farmer Beast หรือ Mr. Beast เขาเปลี่ยนเป็น Beast นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะได้ไอตัวเก่งๆ ซึ่งมันยาก โอเค
We don't need โซเยอร์หรือว่าตัวอื่นก็ได้ดีเจดี
ผมเอาตัวนี้มาแล้วครับท่านผู้ชม
นี่อะไร มันดีไหมไหนตัวนี้มันดีไหม
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ผมจะไปที่ normal mode นะครับท่านผู้ชม I'm going to normal mode เอ๊ normal mode กันเบิดนี่เพื่อนผม เฮ้ไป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 นี่ครับมีตัวนี้อยู่3ที่ไปเลยมันจำกัดแค่8คน แต่ถ้ามีคนมาเข้าก็ไม่ เป็นไร ข้อเสียของเกมนี้ก็คือ มัน แหลกไปหน่อย
มันไม่ได้แหลกแต่เครื่องของคุณแหลกเอง
เอาซะ ผมมีเนื้อที่ไม่พอ เกมนี้ความง่ายอยู่นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเกมนี้ถ้าเราใช้ Among Us มันจะเหมือนกับตัวฟาร์ม แค่มันโจมตีได้ แค่นั้นครับท่านผู้ชม
คิดมาก
ผมเลือกโหมดคิด
มันมีตัว
มัส เอกมาไหม เวฟที่300ไง ท่านผู้ชมครับโหมดคิดมัสจะมี ตัวเอกมาตอนที่เวฟ300ครับ ซึ่งพวกเราต้องรอ เย้ ต้องเอาชนะจนถึง300เวฟให้ได้เลยครับท่านผู้ชม เอาไม่ได้นี่ผมจะโมโห กำลังจะได้ตัวนี้แล้วครับท่านผู้ชม แล้วมันก็จะพลิกกลับมาชนะได้ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวที่โคตรดีเลยครับ ซึ่งผมวางตัวนี้ไว้แล้วครับ ไม่ต้องห่วงมากครับ อย่า อัปเกรดได้ยังเนี่ย ผู้ชมผมจะอัปเกรดแล้วนะครับ เลเวล2แล้ว จะเห็นได้ชัด เป็นทริกเกอร์ ตูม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 เออ เป็นทริกเกอร์แล้วครับ มันไม่สามารถผ่านไปได้แล้ว ถ้าเกิดตัวทริกเกอร์มันก็ไม่มีทางผ่านไปได้ นอกจากมันจะเลือดเยอะๆนะ โอ้ผมลืมเอาตัวฟาร์มมา โอ้ ป่าเอ้ย นี่ ลืมตัวเอาฟาร์มมา เร็ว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 ฆ่าพวกมัน อัปเกรด มันจะอาจจะนานสักนิดหน่อยแต่ท่านผู้ชมต้องรอครับ เพราะว่าถ้าจะถึง300เวฟมันก็จะนานนิดหน่อย Wave You need to get into 300 wave.
And need to get the tower.
And if you get Secret Tower ถ้าท่านผู้ชมถึงตอนนั้นแล้วท่านผู้ชมจะได้ Secret Tower ที่เป็นตัวเอก ตัวแกร่ง นี่ครับเพื่อนผม <laughs> ยากฆ่าพวกมัน เร็วเข้า นี่ I U U U 2 I ซึ่งเพื่อนผมเขาก็พอเก่งอยู่แบบเก่งมากๆเลยด้วย ตอนนี้กำลังจะอัพให้ถึงนี่ ซึ่งถ้าผมอัพไอ้นี่ได้ผมก็จะแข็งแกร่งมาก ครับ ครับ ตูมตูม ตูมเพื่อนผมทำไอ้นี่ได้แล้ว คือ กีก้าแคท เลเวล3สูงสุด ผมกำลังสู้กับพวกมันอยู่ พวกมันสู้โคตรยากเลย ตอนนี้ไม่รู้ผมจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย ทั้งแหลก ทั้งไอ้นี่ไปหมดเลยอะ ผมต้องเอาชนะมันให้ได้ บอส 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 เขาไม่มีตัวฟาร์ม เอ๊ะ
Failure! Failure! You're still a failure!
แพ้แล้ว
Failure! I can smell the failure!
ผมแพ้แล้วครับ เพราะฉะนั้น bye bye ครับ